สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในปีขาลประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดในปีขาลในภาพรวมนั้นในเดือนนี้คุณจะมีทักษะความรู้ความสามารถมีความขยันมีความกระตือรือร้นเกิดขึ้นมากทีเดียวนะครับ ในขณะเดียวกันตัวคุณเองนั้นจะต้องพยายามคิดตัดสินใจด้วยความรอบคอบนะครับแล้วถึงจะดี พยายามอย่าใช้อารมณ์นำหน้าในการคิดการตัดสินใจนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจะเริ่มทำนายกันเลยแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันจากการงานสำหรับการงานของคนปีขาลนั้นคนที่ทำงานประจำและรับราชการนะครับ ในเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเป็นโอกาสดีของคุณทีเดียวครับคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามา ทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้พิสูจน์ ได้แสดงศักยภาพความรู้ความสามารถของคุณนะครับ เพราะผู้หลักผู้ใหญ่ต่างก็ไว้วางใจมอบหมายงานพิเศษให้คุณนะครับประกอบกับตัวคุณเองที่มีความคิด ใหม่ๆนะครับแล้วสามารถพัฒนาการงานทำให้คุณมีโอกาสที่ดีขึ้นมีโอกาสที่จะทำงานและประสบความสำเร็จได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานจากผู้บังคับบัญชาได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นคนปีขาลครับคนที่ทำงานประจำตั้งใจดีๆครับรอบคอบสักหน่อยในการคิดการตัดสินใจ อย่าสะเพร่านะครับแล้วอย่าใจร้อนนะครับ ในการทำงานนั้นอาจจะมีปัญหาเกิดการเข้าใจผิดความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างนั้นมันเป็นปกติเป็นธรรมดานะครับแต่ที่สำคัญที่สุดขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ถ้าเราใจเย็นได้ใช้เหตุใช้ผลได้และพยายามสร้างมิตรไมตรีจิตกับคนรอบข้างเอาไว้ โอกาสดีๆมันจะเข้ามาหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคนปีขาลที่ทำธุรกิจเองในเดือนนี้คุณก็มีโอกาสดีๆเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับขอแค่คุณพยายามที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆปรับตัวเข้าหาสิ่งใหม่ๆนะครับ แล้วถ้ามีคนมาขอร่วมหุ้นร่วมลงขันลงทุนกับคุณคุณเช็คประวัติคนคนนั้นดีๆนะครับในเดือนนี้คุณจำเป็นจะต้องเข้าไปดูแลเข้าไปบริหารจัดการโดยเฉพาะเกี่ยวกับตัวเลขเอกสารบัญชีต่างๆด้วยนะครับยิ่งคุณเข้าไปตรวจสอบให้ละเอียดเท่าไหร่มันก็จะเกิดประโยชน์กับตัวคุณมากขึ้นเท่านั้นนะครับแต่ถ้าคุณปล่อยปละละเลยให้บริวารเป็นคนทำเอกสารสัญญาต่างๆนะครับแล้วคุณไม่ไปสนอกสนใจเลยระวังนะครับจะผิดพลาดได้ง่ายด้วยนะครับถึงแม้ดวงชะตาคุณดีก็ตามแต่เถอะนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่ดวงชะตาคุณดีอย่างนี้นะครับคุณจะต้องเร่งในการพัฒนาในการปรับ ในการเข้าไปดูแล เพื่อที่จะให้คุณประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้น ต่อไปสำหรับคนที่ตกงาน คนที่ต้องการหางานทำนะครับ คนปีขาน ในเดือนนี้เตรียมตัวเองให้พร้อมครับ ตั้งแต่บุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผมความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะความสามารถเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ความสามารถเกี่ยวกับภาษา ความสามารถเกี่ยวกับ บัญชีต่างๆนะครับ เกี่ยวกับตัวเลข แล้วลุกขึ้นเดินออกไปสมัครงานครับ ไปสมัครงานหลายๆที่หลายๆตำแหน่งนะครับ อย่าไปยึดมั่นถือมั่น ในบางครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้มากกว่าที่เราคิดนะครับ บางคนสมัครตำแหน่งหนึ่งแต่ได้ไปได้อีกตำแหน่งหนึ่ง คุณไปปรับตัวเข้าหางานนะครับ ไปเรียนรู้เข้าหางาน แล้วคุณจะมีโอกาสดีๆ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ มีชื่อเสียงได้ ถึงแม้ว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่คุณเพิ่งจะเข้าไปสู่ในวงการนั้นก็ตามนะครับ คนปีขาน ถ้าพูดถึงธุรกิจของคนปีขานนิดนึงนะครับ ธุรกิจที่ดีของคนปีขานนั้น มีอยู่หลายตัวนะครับ ผมยกตัวอย่าง เช่น ธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร ธุรกิจที่เกี่ยวกับความสวยความงาม ธุรกิจสินค้ามือสอง ธุรกิจของสวยๆงามๆ เมื่อกี้พูดแล้วนะครับ ธุรกิจสุขภาพนะครับ ธุรกิจเหล่านี้ถือว่าดีทีเดียวครับ สำหรับคนที่ตกงานนะครับ มีโอกาสได้งานทำนะครับ ต่อไปมาดูกันต่อเกี่ยวกับการเงินบ้าง สำหรับการเงินของคนปีขานนั้นในเดือนนี้ถือว่าดีขึ้นครับ มีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามามากขึ้น บางคนนะครับมีแนวโน้มที่จะได้เงินพิเศษเข้ามานะครับ บางคนนั้นที่เคยลงทุนเอาไว้จะได้ผลตอบแทนใหม่ๆนะครับ ได้ผลตอบแทนผลประโยชน์เข้ามาทำให้คุณยิ้มได้สบายอกสบายใจทีเดียวนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ในเดือนนี้นะครับดูเหมือนคุณมีรายจ่ายเข้ามาไม่น้อย บางคนนั้นมีรายจ่ายเนื่องจากซื้อความสุขมากเกินไปต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะถ้าคุณสุรุ่ยสุร่ายไม่ประหยัด ไม่ระมัดระวัง เดี๋ยวจะทำให้คุณเกิดสะดุดหรือเกิดติดลมได้ง่ายนะครับ อันนี้ต้องบอกต้องเตือนกันเลย เรื่องการเงินนั้นนะครับ มันไม่ได้ดีตลอดทั้งปีนะครับ ช่วงไหนที่การเงินดีก็ต้องมีเงินเก็บ ช่วงไหนการเงินไม่ดี เราก็ต้องมีเงินไว้สำหรับหมุนในช่วงนั้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นบริหารจัดการดีๆ รัดเข็มขัดดีๆนะครับ และคุณจะผ่านไปได้ด้วยดี ต่อไปเรามาดูกันต่อในเรื่องความรักบ้าง สำหรับความรักมาเริ่มต้นที่คนโสดกันเลยนะครับ คนที่โสดอยู่ครับ คุณมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอคนที่เรียกว่าโดดเด่นในสังคมนะครับ บางคนนั้นไปพบเอาในกิจกรรมทางสังคม บางคนไปพบในขณะที่ติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับการงานนะครับ ในขณะที่ได้ทำความรู้จักกันเนี่ย รู้สึกเหมือนกับว่าตัวคุณน่ะจะสามารถยกระดับความสัมพันธ์ไปได้เร็ว แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะไปเจอเข้ากับคนที่มีคู่มีเจ้าของอยู่ได้เช่นเดียวกัน ถ้าคุณรีบร้อนเกินไปเนี่ยมันก็ ค่อนข้างเสี่ยงนะครับในเรื่องความรัก เพราะฉะนั้น ผมอยากจะให้คุณเนี่ยใช้เวลาสักนิดหนึ่ง ใจเย็นๆครับเมื่อพบเมื่อเจอแล้วลองศึกษาดูปนิสัยใจคอและเช็คหน่อยครับว่าเขาโสดอยู่จริงหรือไม่ เพราะบางคนนั้นโสดเฉพาะตอนอยู่กับคุณ โสดเฉพาะบางเวลาเดี๋ยวจะเกิดปัญหานะครับถ้าคุณไม่ระมัดระวัง ต่อไปสำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่นะครับ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ความรักดีนะครับหลายคู่มีการตกลงปรงใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน หลายคู่มีการแจกการ์ดสีชมพูนะครับมีการร่อนการ์ดเชิญแต่งงานหลายคู่ทีเดียวครับที่ความรักสุขงอมในช่วงนี้ความรักดีมีความสุขนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณก็ต้องใจเย็นๆในการพูดจากันสักหน่อยคิดให้รอบคอบก่อนพูดก่อนคุยนะครับเพราะบางคนนั้นใจร้อนวู่วามเกินไปครับ คนรักพูดเล่นแล้วคุณเอามาคิดมากมันสร้างปัญหาสร้างผลกระทบต่อชีวิตรักต่อคู่ของคุณเองนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆใช้เหตุใช้ผลครับ แล้วมันจะทำให้ความรักของคุณเดินไปข้างหน้าได้อย่างปกติสุขนะครับ สำหรับคนปีขาลที่แต่งงานแล้วที่มีคู่มีเจ้าของมีครอบครัวอยู่ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณกับคนรักมีเวลาให้กันมากขึ้นได้ดูแลเอาเอาใจกันช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนกันดีนะครับหลายคู่มีการ ตั้งครรภ์ได้บุตรได้หลานได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในครอบครัวและทำให้ยิ้มได้นะครับในช่วงนี้ถือว่าความรักดีมากนะครับคนรักเอาเอาใจสนอกสนใจใส่ใจดีมากนะครับในช่วงนี้ สำหรับเรื่องสุขภาพนะครับในเดือนนี้ถือว่าคุณสุขภาพแข็งแรงดีนะครับแต่ใช้ชีวิตก็ต้องไม่ประมาทด้วยนะครับ เรื่องที่จะต้องเตือนกันเพิ่มเติมนะครับก็คือเดือนนี้คิดตัดสินใจอะไรต้องรอบคอบนะครับอย่าใจร้อนอย่าวู่วามเป็นอันขาดนะครับแล้วอย่าปิดกั้นโอกาสของตัวคุณเองถ้ามีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่นะครับก็ต้องเรียนรู้นะครับใช้ชีวิตก็ต้องไม่ประมาทด้วย สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผมผมได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้กับคุณแล้วนะครับคุณค่อยแอดไลน์และส่งข้อความมาอยากดูดวงผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณเมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาแล้วจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรักแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ